สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์ช่างแมนจากทะเลทูลจำหน่ายเครื่องมือช่างครบวงจรครับ ครั้งนี้ผมมากับปืนเป่าลมร้อนยี่ห้อ BOSCH รุ่น GHG หกศูนย์ศูนย์ สาม Professional ครับ อยากรู้ว่าปืนรุ่นนี้มีคุณสมบัติลักษณะการใช้งานยังไงบ้าง เชิญติดตามรับชมรับฟังในคลิปนี้ได้เลยครับ ภายในกล่องบรรจุด้วย ปืนเป่าลมร้อน คู่มือการใช้งาน ใบรับประกัน ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ คือปืนเป่าลมร้อนของ BOSCH รุ่น GHG หกศูนย์ศูนย์ สาม Professional ครับ ซึ่งปืนเป่าลมร้อนตัวนี้มีคุณลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายและครอบคลุมเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น เปลี่ยนลูกพลาสติกได้ เอาสีออกได้ อุดท่อหดได้ ใช้ปากกีได้ เคลือบดีบุกได้ คลายรอยต่อกาวได้ และที่สำคัญยังละลายน้ำแข็งในท่อน้ำได้ด้วยนะครับ ซึ่งข้อมูลทางเทคนิคของตัว GHG หกศูนย์ศูนย์ สาม Professional ตัวนี้นะครับกำลังไฟเข้าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ น้ำหนักไม่รวมสายไฟอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด กิโลกรัม ถ้ารวมสายไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมบวกลบนิดหน่อยนะครับ ความยาวอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวปืนตัวนี้ออกแบบมาให้จับถนัดมือนะครับ น้ำหนักเบาด้วยสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยครับสำหรับปืนเป่าลมร้อนรุ่นนี้ครับ วิธีการใช้งานของปืนเป่าลมร้อน BOSCH รุ่น GHG หกศูนย์ศูนย์ สาม Professional นะครับ ปืนเป่าลมร้อนตัวนี้นะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง สาม ระดับ ซึ่งการปรับระดับอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ และอุณหภูมิการใช้งานระดับที่หนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศานะครับ โดยการไหลของลมจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อวินาทีนะครับ ในส่วนของระดับที่สองนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย องศานะครับ การไหลของลมอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ลิตรต่อวินาทีนะครับ และระดับสุดท้ายซึ่งเป็นระดับที่แรงที่สุดนะครับ คือระดับที่สามนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ หกร้อย องศาเซลเซียสนะครับ การไหลของลมจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ลิตรต่อวินาทีนะครับ ตัวปืนถูกออกแบบให้จับถนัดมือนะครับ และน้ำหนักเบาด้วยนะครับ ประสิทธิภาพการใช้งานดีเยี่ยมแน่นอนนะครับ ทนทานด้วยนะครับสำหรับปืนรุ่นนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าปืนเป่าลมร้อนของ BOSCH รุ่น GHG หกศูนย์ศูนย์ สาม Professional สามารถสั่งซื้อได้ตามด้านล่างนี้เลยครับ หรือคุณลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาสั่งซื้อกับทางหน้าร้านทะเลทูลได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่อยู่ไว้ทางด้านล่างคลิปครับผม ในครั้งต่อไปเราจะนำสินค้าชิ้นไหน อุปกรณ์ช่างรูปแบบใดมาแกะกล่องให้คุณลูกค้าได้ชม ติดตามในครั้งหน้าได้ครับ ฝากคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทะเลทูลด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ